พี่น้อง
กินขากกแบบแซ่บๆอืมกินจะได้ให้แซ่บนะพี่น้อง <laughs> อืม <laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YU NI DER เนาะมื้อนี้บ่ต้องมาเปิดคลิปมื้อนี้ก็น่าสิฮู้กันเนาะอยู่ปกคลิปว่าสิพามากินหยังทางล่างก็น่าสิเห็นอยู่แล้วแหละมื้อนี้ก็สิมากินกับคนคนหนึ่งเนาะที่คุ้นเคยกันดีที่เคยเข้ากล้องเข้าคลิปบ่ตุ้งก็สองสามคลิปแล้วแหละเดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะว่าเป็นไผกันแน่ <laughs> นี่
สบายดีเนาะ
ถืออย่างเดียวนี่
แจ่ว
<laughs> เดี๋ยวจะให้เบิ่งกล้องมองที่เฮาทางหลังถือว่าเฮาสิกินนะพี่น้องเดี๋ยวเฮาเบิ่งกันเลยเนาะนี่นะพี่น้องหมากม่วงหมากม่วงที่เฮาสิกินป้าตัวดกอะไรโคตรดกไปๆเดี๋ยวเฮากินกันเลยได้นี่เบิ่งข้างนี่ด้วยว่าสิพาเลาะเบิ่งก่อนจังหน่อยจะกินเย็นๆ <laughs> น้ำลายไหลเลยเห็นแจวกับน้ำลายไหลเลยผู้เบิ่งพี่น้องไม่ใช่แจวได้บ่เอิงเบิ่งในแจวอันนี้ต้นหน่อยเนาะนี่เนาะพี่น้องแจวบ่ต้องเฮ็ดเมื่อกี้นี่ใส่ลูกโดดสองหัวอีก <laughs> เดี๋ยวเราลงมือลุยกันเลยเนาะว่าเอิงสิเปิดก่อนเนาะหอบนี่ <laughs> กินขากกแบบแซ่บๆอืมกินจะได้ให้แซ่บนะพี่น้องหูเจียวคุยครับปัญญังน้ำลายแตกเนาะพี่น้องโอ้
มามาพี่น้อง อื้อหือ
แซ่บปะอยากเล่นเนาะ <laughs> ต้นมะม่วงบักใหญ่เลยพี่น้องโอ้ยมะม่วงเต็มอยู่เลือกตัวได้ก็บ่ฮู้ว่าสิกินหน่อยได้ดิอยากเด้ <laughs> น้ำลายไหลแล้วบ่เนี่ยว้าสมบ่
อืม
เราเห็นทรงผมใหม่พี่น้องเบิ่งขี่โค้งสำทางสำทางเลี้ยว เดินแรงบันดาลใจมาเข้าไปทรงผมนี่ <laughs> อ๋อพี่น้องบ่อึงเศร้าแล้วว่ะเพชรเพชรเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนว่ะโอ้มีหัวหมดแดงพุ่นได้ที่บ่ตุงนะอืมอืมอืมโอ้ข้างหมดแดงอืมหากระพาเข้ามาจะเซบ้านเมื่อยๆอืมอืมแซ่บแล้วพี่น้องหน่วยมันไงกัดหยาบป่ะเปื้อนมันล่ะอืมตากล้องอาปากมาอยากอยากอีหอบจะเปลี่ยนกันคนละซอสขากล่องไปเนี่ยออกมาแล้วสุดยอดเลยอืมอืมเปลือกเลยมาพี่น้องได้วิธีตั้งกล้องแล้วบัดนี้ตั้งอยู่พื้นเลยนำก็ต่อบ่อึงยาเฮือนนี่อืมเผ็ดเลย <laughs> อืมสุดยอดพี่น้องสั่นอย่าสั่นอย่าสั่น อืมไปเตะบ้านเมืองมากินแล้วนะสุดยอดมากๆ ของหมัก
เด็ดเด็ด
ของหมักอันนั้นพี่อ้ายบ่ตรงนำได้เนี่ยสุดยอดแล้วกันเพิ่นกินเนาะ ตอนปลาแดกก็มีกล่องตำกินแบบนี้ก็สิพอนะพี่น้อง
อ้าว
แล้วบัดนี้อืมเมื่อกี้นี้กินไปกินมาเลยเจ้าพางขืดยังจังหัวแล้วพอพี่น้องคลิปนี้ก็บ่ต้องกินไปเรียบร้อยแล้วก็บ่เอิงเผ็ดแห้งสดๆร้อนๆเลยเก็บไปไว้ก่อนเนาะพี่น้องก็แซ่บหลายพี่น้องคลิปนี้ก็เผ็ดพร้อมกินหน่อยเดียวนั่นว่าบ่ไงนะเอาเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ไปมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง YU NI DER เนาะสำหรับคลิปนี้บ่ตุ้งก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องคลิปนี้ก็สิเป็นคลิปกินมะม่วงในป่ามะม่วงเนาะ <laughs> ก็แม่นแหละก็บ่ได้กินในป่ามะม่วงที่จริงก็กินอยู่พังนั่นของกกอยู่พุ่นแล้วเขามาปิดคลิปอยู่นี่ก็เดี๋ยวก่อนปิดคลิปก็เบิ่งชมบรรยากาศต้นมะม่วงงามๆก่อนเนาะไปเบิ่งกันเลย